ค่ะวันนี้เพ้นสิพามาเบิ่งวิถีการหาปลาของอ่าตากับยายเนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่นพากันนั่งเต็มอยู่น้ำมัน อ่าน้ำห้วยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาเบิ่งค่ะ อ่านวิธีเพิ่นตกปลาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าอหย่างเนาะเพิ่นเอิ้นว่าตีเบ็ดบ่เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อะไรจักโตแล้วมื้อนี้ ฮะโอ้ได้หลายแล้วค่ะพี่น้องมึงเห็นได้หลายหลาย ปลาดมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้าพอเด้อขอขอเบิ่งแหน่ ปลาดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ ปลาหยังน่ะปลากระเติบ ปลากาที่เพิ่นปลากาปลากระเติบปลาขาวมันว่าตานี่ โอ้จ้าจ้าได้หลายอยู่ค่ะนี่เดี๋ยวมันตายเนาะ บ่แห้งบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวปลาหนีหมด ปลาปลาหนีหมด มันก็หลายเติบอยู่เดะเนาะตาเนาะ เออ ปกปกตินี่สิมาจั่งซี้ซุปีเลยแม่นบ่ อ๋อ ตอนนี้เพิ่นก็รอดแล้วเนาะ ค่ะ บรรยากาศของห้วยบ้านเฮาเนาะค่ะ